ประเด็นนี้ต้องถามเลยนะครับว่าตกลงใครกันแน่ที่ไม่อ่านไลน์กลุ่มนะครับเรื่องการเปิดเมืองนะครับ15 ตุลาคมนี้เนี่ยนะครับถ้าใครติดตามข่าวก็จะทราบว่าที่ผ่านมาในตัวรัฐมนตรีท่องเที่ยวคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยนะครับออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อยืนยันว่าวันที่15 ตุลาคมนี้เนี่ยจะมีโครงการกรุงเทพมหานครแซนด์บ็อกซ์นะครับเพื่อจะนำร่องเปิดพื้นที่ของกทมรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับย้อนไปเมื่อวันที่15 กันยายนที่ผ่านมานะครับมีการประชุมร่วมกันระหว่างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยกับผู้ว่ากทมนะครับประชุมห้องเดียวกันร่วมกันหารือนะครับเกี่ยวกับแผนในการจะเตรียมเปิดพื้นที่กรุงเทพรับนักท่องเที่ยวในเดือนตุลาคมนะครับประชุมเสร็จก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับและทางคุณพิพัฒน์เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยบอกว่ากรุงเทพเนี่ยมีความพร้อมทุกอย่างแต่ติดปัญหาตรงที่ยังรับวัคซีนไม่ถึง 70% นะครับและเชื่อนะครับว่าในเดือนตุลาคมชาวกรุงเทพเนี่ยจะรับวัคซีนครบ 70% ดังนั้นด้วยการตัดสินใจร่วมกันเนี่ยก็ขอให้กทมเนี่ย รับวัคซีนทักครบทั้ง 70% ก่อนทั้ง2เข็มนะครับและจะมีการเปิดรับนักท่องเที่ยวประมาณกลางเดือนตุลาคมมั่นใจครับว่า 15 ตุลาคมนะครับกรุงเทพเนี่ย ทุกเขตเนี่ยจะสามารถเปิดรับนักท่องเที่ยวในการเดินทางได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับแน่นอนครับพอพูดเรื่องนี้ออกไปเนี่ยโอ้โห ข่าวก็ไปลงกันนะครับชาวบ้านก็บอกกันว่าโอ้โห 15 ตุลานี้ กรุงเทพมหานครจะกลับมา เข้าสู่ภาวะปกติหรือเปล่านะครับเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบฟรี setting ฟรีโควิดกันหรือไม่นะครับตามมาตรการที่รัฐบาลกำหนด วันนี้ครับเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับผู้สื่อข่าวไปถามพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมนะครับจากกรณีการที่บอกว่ายังไงกันแน่ 15 ตุลาคมนี้พร้อมไหมที่ในโครงการที่จะเปิดกทมแซนด์บ็อกซ์ ผู้ว่ากทมบอกเลยนะครับว่า ตามไทม์ไลน์เนี่ยต้อง 70% ก่อนนะครับและบอกเลยครับว่าไม่เคยพูดนะว่าจะเปิดกรุงเทพมหานครในวันที่ 15 นี้อ้าว นี่เลยครับปรากฏว่าสื่อก็งงกันไก่ตาแตกรวมไปถึงประชาชนก็งงแล้วว่าตกลงเอาไงกันแน่เอากันอีกแล้วนะครับการสื่อสารไม่อ่านไลน์กลุ่มอีกคนบอกเปิด 15 ตุลาอีกคนบอก ยังไม่ได้พูดเลยนะว่าจะเปิดนะครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่าเป้าหมายการฉีดวัคซีนเนี่ยต้อง 70% คุยกันภายในกทมว่าอยากจะฉีดได้ครบ 100% ทุกคนด้วยซ้ำนะครับนี่ พลตำรวจเอกอัศวินพูดเลยนะครับสำหรับ 70% นี้เนี่ยกรณีถ้าไม่มีวัคซีนมาก็คาดการณ์ว่าน่าจะประมาณ 22 ตุลาแต่หากมีการจัดสรรวัคซีนเข้ามาเร็วก็ประมาณ 10 ตุลาก็น่าจะครบทั้ง 70% นะครับประมาณว่ากทมบอกว่าถ้า ทางกระทรวงท่องเที่ยวอยากให้เปิดเร็วเนี่ยก็ต้องให้กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยจัดสรรวัคซีนมาให้เร็วสิจะได้เร่งฉีดประมาณนี้นะครับถามย้ำครับว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนจะเปิดในวันที่ 15 ตุลาคมตามที่รัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยให้สัมภาษณ์ผู้ว่ากทมบอกไม่เคยพูดนะครับว่าจะเปิด ยังไงก็ต้องคำนึงถึงคนส่วนใหญ่อยากเปิดไหมก็อยากเปิดแต่ต้องระวังเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพื่อความสบายใจของประชาชนต้องเร่งฉีดวัคซีนเข็ม 2 ให้ครบมากกว่า 70% ก่อนแล้วค่อยมาคุยกันต้องให้คนกรุงเทพปลอดภัยก่อนนี่นะครับพลเอกอัศวินขวัญเมืองระบุนะครับ พร้อมระบุด้วยครับว่าการตัดสินพร้อมถามนะครับการตัดสินใจเนี่ยตกลงใครมีอำนาจจะตัดสินใจ ในการสั่งปิดสั่งเปิด พลเอกอัศวินบอกเลยนะครับว่าต้องถามผมนะครับเลยมีการบอกครับต้องถามผมเท่านั้นนะครับใครมีอำนาจสั่งปิดหรือเปิดเมืองนะครับคนที่พูดไม่มีอำนาจปิดนี่นะครับดังนั้นต้องถามผมซึ่งต้องให้ปลอดภัยก่อนผมถึงจะสั่งเปิด จะได้สบายใจกันทุกคนถ้าระบาดขึ้นมาอีกก็ต้องมานับหนึ่งใหม่ มันไม่มีประโยชน์ส่วนแรงกดดัน ผู้ว่ากทมบอกนะครับว่าไม่มีนะครับ ไม่มีแรงกดดันใดๆทั้งสิ้นนี่ก็เป็นความคืบหน้าในการเปิดเมืองดูเหมือนว่าน่าจะ15 ตุลานี้น่าจะเลือนลางแล้วครับไม่น่าจะเปิดได้นะครับวัคซีน 70% เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเป็นไปตามแผนหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ประมาณ22 ตุลาหรือไม่อะไรยังไงเนี่ยต้องติดตามนะครับ และสุดท้ายล่าสุดนะครับเรื่องนี้อาจจะต้องไปตัดสินกันที่ศบคอยู่ดีนะครับซึ่งจะมีมติเคาะหรือไม่ในการเปิดเมืองกรุงเทพมหานครนะครับล่าสุดทางโฆษกศบคนะครับทางแพทย์หญิงพิสมัยศรีรังสรรค์นะครับออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้ระบุว่า15 ตุลานี้ครับยังไม่มีแผนการจะเปิดกทมแซนด์บ็อกซ์อย่างแน่นอนแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าจะต้องมีการกทมเนี่ยต้องทำแผนคล้ายกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เสนอมายังศบคชุดเล็กและศบคชุดเล็กเนี่ยต้องนำเข้าศบคชุดใหญ่เพื่อจะเคาะกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันว่า15 ตุลาเนี่ยยังไม่คงไม่มีการเปิดจากศบคนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดลองไปฟังครับ
ตุลาคมนะครับมีความชัดเจนยังไงบ้างครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็จะมีการรายงานโดยทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้หารือกับกทมนะคะแล้วก็มีการเสนอแผนนะคะว่าจะมีการจัดพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวกทมแซนด์บ็อกซ์ตรงนี้เนี่ยศบคชุดเล็กนะคะก็รับทราบค่ะแล้วก็ต้องเรียนว่ายังไม่ถือเป็นมติที่อนุมัติในเรื่องของกทมแซนด์บ็อกซ์15 ตุลาคมนะคะเพราะว่าในเรื่องของการเสนอแผนเนี่ยค่ะจะต้องทำเป็นขั้นตอนนะคะโดยพื้นที่มีการหารือร่วมกันในส่วนที่เกี่ยวข้องอันนี้ดีมากนะคะแล้วก็คงจะจำเป็นต้องเสนอผ่านกระทรวงสาธารณสุขให้มีการตรวจสอบในเรื่องมาตรการอย่างรอบคอบประณีตรัดกุมนะคะเพราะว่ากทมเป็นพื้นที่ใหญ่แล้วก็มีความหลากหลายในหลายพื้นที่คงต้องมีการพิจารณาอย่างละเอียด เมื่อสาธารณสุขได้พิจารณาแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีการหารือร่วมกับสปก.สบคหรือสบคชุดเล็กเนี่ยนะคะและมีการนำเสนอผ่านอนุมัติโดยสบคชุดใหญ่คือตรงนี้เนี่ยการอนุมัติพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวคงต้องทำเป็นขั้นตอนมาตรการเดียวกันในทุกๆพื้นที่ค่ะ
นี่นะครับก็สรุปว่ายังไม่เปิด 15 ตุลาคมนี้แน่นอนนะครับนี่เป็นคำยืนยันจากทาง ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือว่าศบคครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ